สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy channel T นะคะ แน่นอนค่ะ การมีสุขภาพที่ดีเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาใช่ไหมคะ จะไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ทุกคนแค่เพียงทุกคนกดเข้ามาที่ Healthy channel T ช่องนี้นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยค่ะ ทุกความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพที่ทีได้อัปเดตก็จะส่งตรงถึงทุกคนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันนะคะ 10 พฤติกรรมร้ายเป็นไตวายแน่นะคะ ใครที่ทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่นะคะ เลี่ยงได้เป็นเลี่ยงนะคะ งดได้เป็นงดนะคะ ไม่งั้นอนาคตของเราโรคไตถามหาแน่นอนเลยนะคะ พฤติกรรมการใช้ชีวิตและการกินอยู่นับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้คนไทย มีความเสี่ยงเป็นโรคไตเรื้อรังเพิ่มขึ้นนะคะ ลองมาสำรวจตัวเองกันดูสักนิดค่ะ ว่าเรามีพฤติกรรมทำร้ายไตจนมีความเสี่ยงโรคไตวายกันบ้างหรือเปล่านะคะ พฤติกรรมทำร้ายไตนะคะที่เราทำกันบ่อย คือการกินอาหารรสจัดค่ะ รสจัดนี้นะคะรวมความถึงเค็มจัดหวานจัดเผ็ดจัดและมันจัดนะคะ อาหารรสจัดทำให้ไตทำงานหนัก จึงมีส่วนทำให้เป็นโรคไตได้ จากข้อมูลของเครือข่ายลดบริโภคเค็มพบว่านะคะ ปัจจุบันคนไทยกินเค็มมากกว่ามาตรฐาน 2-3 เท่า หรือประมาณ 7,000 มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งความจริงแล้วคนปกติไม่ควรกินโซเดียมเกินวันละ 2,300 มิลลิกรัม หรือคิดเป็นเกลือป่นประมาณ 6 กรัมหรือ 1 ช้อนชานะคะ โดยเฉพาะการกินอาหารนอกบ้านเช่นอาหารฟาสต์ฟู้ด อย่างพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอาหารปิ้งย่าง ซึ่งเสี่ยงต่อการได้รับโซเดียมมากที่สุดนะคะ ถ้าในชีวิตประจำวันของเราสามารถลดการกินอาหารประเภทนี้ลงได้ 70% ร่างกายก็จะได้รับเกลือน้อยลงมากเลยนะคะค่ะมาถึงพฤติกรรมที่ 2 กันบ้างนะคะ คือการชอบกินอาหารสำเร็จรูปและของหมักดองมีใครชอบบ้างไหมคะ หากเราใช้ชีวิตวนเวียนซ้ำๆอยู่กับการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไส้กรอกแฮมแหนมหมูย่องข้าวกล่องอาหารแช่แข็งอาหารกระป๋องในร้านสะดวกซื้อผักกาดดองปลาร้าปลาส้มเต้าเจี้ยวผลไม้ดอง หรือแม้กระทั่งน้ำอัดลมโซดา เราก็จะได้รับโซเดียมเข้าสู่ร่างกายในปริมาณสูงโดยไม่รู้ตัวนะคะ ถือเป็นความเสี่ยงทำให้เกิดโรคไตได้ โอ้ยตายแล้วนะคะทีก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบส้มตำมันเนาะเราต้องลดกันแล้วล่ะค่ะถ้าเราไม่อยากเป็นไตวายนะคะ พฤติกรรมต่อมานะคะก็คือการดื่มน้ำน้อยเกินไปหรือดื่มน้ำมากเกินไปค่ะอ้าวน้อยก็โทษมากก็โทษเป็นยังไงคะการดื่มน้ำน้อยนะคะเป็นสาเหตุของหลายๆโรครวมถึงโรคไตด้วยเพราะไตทำหน้าที่กำจัดของเสียในร่างกายและต้องใช้น้ำเป็นตัวพาไปสู่การกรองจนกระทั่งกลายเป็นปัสสาวะแต่หากดื่มน้ำมากไตก็จะทำงานหนักเกินไป องค์การอนามัยโลกนะคะจึงแนะนำให้ดื่มน้ำให้เหมาะสมกับน้ำหนักตัวค่ะ นอกจากน้ำหนักตัวที่เป็นตัวแปรหลักแล้วยังอาจมีปัจจัยด้านพฤติกรรมอื่นๆ มาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เช่นการออกกำลังกาย สภาพอากาศรวมไปถึงอาหารการกินในแต่ละมื้อที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบนะคะ พฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นพฤติกรรมร้ายเหมือนกันนะคะ ที่อาจจะเป็นไตวายได้นะ คือการไม่ออกกำลังกาย ใครไม่ชอบออกกำลังกายคะยกมือขึ้นเลยนะคะ การไม่ออกกำลังกายนี่เป็นสาเหตุของหลายๆโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด โรคไขมันพอกตับ โรคหัวใจและอื่นๆ รวมไปถึงโรคไตได้เช่นเดียวกันนะคะ คือถ้าไม่ออกกำลังกายนี่ มันเป็นแหล่งรวมของบรรดาโรคเลยนะคะ มาถึงพฤติกรรมต่อมากันบ้างค่ะ เราเป็นแบบนี้กันอยู่ไหมคะ การทำงานหนักมากเกินไป เชื่อหรือไม่คะว่าการทำงานหนักก็เป็นสาเหตุของโรคไตด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อร่างกายขาดการพักผ่อนที่เพียงพอ อวัยวะต่างๆภายในร่างกายก็จะไม่ได้รับการฟื้นฟูและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรออย่างเต็มที่นะคะ รวมถึงไตด้วย เมื่อไตซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่กำจัดของเสียในร่างกายไม่ได้หยุดทำงาน ก็อาจเสื่อมสภาพลงได้ง่ายค่ะ พฤติกรรมต่อมานะคะที่ตอนนี้คนไทยเป็นกันเยอะมากนะคะ เครียดติดต่อกันนานๆนะคะ ใครเป็นคนเครียดบ้างต้องฟังข้อนี้เลย หากเครียดมากๆนะคะ จะทำให้ร่างกายไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ นอกจากนี้เมื่อเราเครียดเราจะหายใจเอาออกซิเจนเข้าร่างกายไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้ไม่เต็มที่นะคะ ไตจึงเป็นอวัยวะที่ได้รับผลกระทบจากความเครียดด้วยเช่นกันค่ะ พฤติกรรมนี้มาเลยค่ะ พฤติกรรมร้ายเหมือนกัน กินไม่ยั้งจนน้ำหนักเกิน โรคอ้วนนะคะ เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของการเกิดโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไตเรื้อรัง 2 อันดับแรกเลยนะคะ โรคอ้วนยังมีผลทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น เนื่องจากในผู้ป่วยโรคอ้วนจะมีอัตราการกรองของเสียในไตสูงกว่าคนปกติ และมีปริมาณไข่ขาวรั่วออกมาในปัสสาวะมากขึ้น เมื่อไตทำงานหนักเป็นเวลานานก็จะทำให้ไตเสื่อมเร็ว นอกจากนี้ยังพบว่าการเพิ่มขึ้นของเซลล์ไขมันทั่วร่างกาย จะทำให้มีการหลั่งสารต่างๆในกระบวนการอักเสบออกมาสู่กระแสเลือด ซึ่งสารเหล่านี้มีส่วนทำให้เซลล์ของไตทำงานผิดปกติตามมาในที่สุดนะคะ ต่อมาค่ะทำให้เป็นโรคไตได้เหมือนกัน นั่นก็คือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ การมีระดับน้ำตาลกลูโคสในเลือดที่สูงอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดอันตรายต่อหลอดเลือดในไต เมื่อหลอดเลือดถูกทำลายแล้ว ไตจะไม่สามารถทำงานได้เลยนะคะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานจำนวนมากจึงมีโรคความดันโลหิตสูงร่วมด้วย ซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อไตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายเลยนะคะ ข้อนี้ก็ทำให้เป็นไตวายได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูง และเป็นคนที่ไม่ยอมดูแลความดันตัวเองนะคะ หากใครที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นทุนอยู่แล้ว ยิ่งมีโอกาสจะเป็นโรคไตตามมาด้วยนะคะ เพราะหากปล่อยให้ความดันโลหิตสูงต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่รีบรักษา ความดันโลหิตที่สูงนี้จะไปทำลายเส้นเลือดที่ไต ทำให้ไตเสื่อมลงไปอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่ทีเล่าให้ฟัง 10 พฤติกรรมร้ายนี้นะคะ เรามีพฤติกรรมไหนบ้างไหม หรือเป็นทั้งหมดเลย <laughs> โอ้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้นะคะ เราต้องมาลดละเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราในวันข้างหน้านะคะ
จบคลิปแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ไม่อยากพลาดทุกคลิปดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจากทีนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะ